เก่งจนหลายคนยอมรับแล้วสำหรับฟิลโฟเดนนะครับ ทางด้านของเป๊ป กูเดล่าล่าสุดออกมายกย่องฟิลโฟเดนว่าพรสวรรค์ทำประตูเนี่ยอยู่ในสายเลือดของเขา เป๊ป กูเดล่าครับกุนซือของแมนซิตี้ยกย่องฟิลโฟเดนมีพรสวรรค์เรื่องทำประตูอยู่ในสายเลือด หลังระเบิดแฮตทริกใส่แอสตันวิลล่าเมื่อคืนนี้ 4-1 นะครับ เราต้องบอกว่ามิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษอย่างฟิลโฟเดนตะบันแฮตทริกที่ 3 บนเส้นทางค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกในเกมถล่มวิลล่าเมื่อคืนนี้ 4-1 เกมที่ช่วยเรียกความมั่นใจให้กับพวกเขาหลังจากเสมอกับอาร์เซนอลแบบไม่มีประตูมาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อถามถึงฟอร์มถล่มประตูของโฟเดนนั้นครับที่ยกระดับขึ้นมาอย่างมากเลยในฤดูกาลนี้ เป๊ป กูเดล่าไม่รอช้าที่จะยกย่องลูกทีมคนสำคัญของตัวเองบอกว่า ฟิลโฟเดนในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางมีเซนส์ของการทำประตูในตำแหน่งนั้น ฟิลโฟเดนทำได้ทั้งประตูแล้วก็แอสซิสต์ เขาสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่เขาต้องการจะทำ ผมคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นระดับท็อปจริงๆและเราเนี่ยรู้ในเรื่องนั้นกันดี เขาเปิดใจกว้างเขายังโฟกัสกับสิ่งต่างๆแม้ในบางครั้งเขาอาจจะวอกแวกไปบ้างกับอะไรที่ต้องทำในเกมรับแต่เขามีพรสวรรค์โดยธรรมชาติถือว่าเป็นของขวัญเขาพิเศษเวลาที่เล่นตรงกลาง การทำประตูของเขามันอยู่ในสายเลือดและเราต้องใช้งานเขาอย่างต่อเนื่อง อันนี้คือสิ่งที่เป๊ป กูเดล่านะครับได้ทิ้งท้ายพูดถึงฟิลโฟเดนนะครับ ประเด็นของนักเตะคนนี้โอ้โหเป็นอะไรที่น่าจับตามองมากๆครับฟอร์มของฟิลโฟเดนตอนนี้ครับเล่นอะไรเนี่ยก็ดูมั่นใจไปหมดเลยครับ ยิงเป็นตรงยิงเป็นตุงนะครับ ถือว่าเป็นพรสวรรค์และเป็นของขวัญของแมนซิตี้เป็นอย่างมากสำหรับนักเตะรายนี้นะครับ ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยสำหรับฟอร์มการเล่นของฟิลโฟเดน ถูกใจน่าประทับใจใครหลายๆคนหรือเปล่า จัดไหมครับวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม